สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ประเทศเซนี community ครับผมวันนี้ผมจะมาทำงานดำที่นี่นะครับผมเห็นว่าตำรวจที่นี่เนี่ยมันแบบโหดมากๆวันนี้ผมก็เลยจะมาโชว์ skill การเอาชีวิตรอดที่นี่ว่ามันง่ายขนาดไหนนะครับผมในขนาดที่แบบหลายๆคนนี่ร้องว่าตำรวจแบบเฮ้ยตำรวจโกงตำรวจแม่นนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดจากตำรวจได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ด้วยรถคันนี้นะครับผมนะเป็นไงเชียร์ไทยแลนด์ของแท้แน่นอนตุกตุกครับผมเป็นไงผมบอกเลยว่าเห็นเป็นตุกตุกคันนี้เนี่ยแต่ว่าอย่าดูหมิ่นมานะมันค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับที่นี่เดี๋ยวเราไปจกปูนกันดีกว่าทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ ตำรวจจะมาเร็วหรือเปล่านะเฮ้ยมินิเกมว่ะฮึบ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 นี่ความจำผมมันยอดเยี่ยมไว้ทุกคน <laughs> นี่เป็นไงเรียบร้อยเฮ้ย ตลอมา นี่รถตลอมันเท่อย่างหวะที่เนี่ย เนี่ย คนแรงเฟี้ยวฟ้าวเฮ้ยมันล็อกรถด้วย <laughs> สวัสดีครับคุณตำรวจ
นะครับทำอะไรครับ
มาซื้อข้าวครับ
ไอ้นี่ห่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ยมันถังถุงอะไร
อ๋อนี้ถุงข้าวแกงครับพอดีผมมาซื้อข้าวให้แม่ที่เป็นกระสอบน่ะ
แม่ชื่อกระสอบเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับผมหมายถึงกระสอบข้าวครับที่ผมกำลังเนี่ยเก็บเนี่ย
แต่มันไม่ใช่มันแจ้งเตือนว่าเองจกปูนนะดิ
เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจผมฟ้องเขมรได้นะเว้ย ยิงผมเนี่ยเดี๋ยว
จะหนีหรือจะยอม
คือผมทำอะไรผิดเนี่ยผมเอากระสอบข้าวเนี่ยผมจะเอาไปให้แม่หุงข้าว
จะหนี เอ้ยออกไป
อ้าวยิงผมไหมอ่ะ
ห้ามใกล้ตำรวจเกิน5 เมตร
5 เมตร <laughs> มึงใช้อะไรวัดวะอันนี้กี่เมตร
มืออันนี้3 เมตร
ต้องออกไปอีกเหรอ เอ้ามึงก็ถอยไปสิแล้วมึงจะเดินเข้ามาไหมอ่ะ
กูบอกว่า5 เมตรไง ไม่มึง ต้องถอยสิ
ไม่ก็คือคุณตำรวจอ่ะก็เข้ามาหาผมทำไมล่ะ
อันนี้ 4เมตร
เดี๋ยวผมถอยอ่ะ
5 เมตร5 เมตร
โอเค
อันนี้เหลือ4 เมตรแล้ว
เฮ้ยไม่ก็คุณตำรวจเดินเข้ามาคุณตำรวจเนี่ยยิงผมทำไมเนี่ยผม
ชื่ออะไร
ฟ้องศาลโลกนะถ้าคุณยิงผมอ่ะผมเหรอฮุนเซน
ชื่อ นามสกุล
<laughs> มาเน็ต <laughs>
เฮียนี่ชื่อแปลกๆบ้านมันอยู่ไหนเนี่ย
เอ้าทำไม กัมพูชู
ไอ้ตามเมืองธมอะไรนั้นป่ะ
<laughs> นั่นบ้านผมเขตผมทำไมอ่ะเฮ้ยเอ้ายิงทำไมอ่ะฮะ
กูไม่ค่อยถูกกับชื่อนี้
ยิงทำไม เอ้าคือไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ
สรุปชื่ออะไร
ผมชื่อเจ้าฮุนครับ
Hi Uncle ถามเฮียอะไร
<laughs> ติดตามเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอย่ายิงผมดิ
มึงจะหนีหรือมึงจะไง
ผมหนี ผมหนี ครับผมหนีทำไมอ่ะ
กูให้หนี30 วิ
เอ้ย 30 วิเลยเหรอ
ไม่เอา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 10 วิ
เฮ้ยขอ15ได้ปะล่ะ
กูต้องดูรอบๆก่อนเฮียจะหนีใช่ไหม
เริ่มใช่ไป ไอ้เหี้ยความจะสตาร์ทรถไอ้เหี้ย ความจะสตาร์ทรถ ดูเนี่ยไอ้เหี้ยมันงงเลยว่าไปทางไหน จะรั่ววะ กูจกปูนต่อแล้วกัน เฮ้ยเอ้าเอ้ยมันจกไม่ได้ มันมาอีกไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรของมันวะน่ะมันไหววะตำรวจที่เนี่ยใครบอกว่ามันเก่งนักเก่งหนาวะเฮ้ยอังเคิลก็ มันมาแล้ว สวัสดีครับคุณตำรวจ
ที่นี่เขาดูหมิ่นกูเหลือเกินนะ
ไม่ผมทำอะไรเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
มึงมาจกปืนให้แม่มึงอีกใช่ไหมอีกกระสอบเนี่ย
ผมมาจกปูนไม่ได้จกปืน
จกปูนจกปืนจกปืนจกปืน
มึงพูดปืน
กูคนกัมพูชา
ใช่เหรอคุณตำรวจก็เอ้ยอันนี้มาจับผมเหรอเอ้ายิงผมไหมเนี่ย
เมื่อกี้มันยังไม่หลุดเลย
ยังไม่หลุดอะไรมันหลุดไปแล้ว
หลุดอะไรกูบอกไม่ก็คือไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงดิ
มึงเดินกูยิง้
โอ
อ้าวไอ้เหี้ยกระสุนหมด
ไอ้คุณตำรวจทำอะไรอะยศอะไรน่ะไอ้เหี้ย
ผมเหรอ
ครับคุณตำรวจยศอะไร
จ้าเพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลย
จ่าเหรอ
กูพูดกับกูมึงยังไปจกอีกเหรอ ไอ้เหี้ยนี่หมื่นชิบหาย
ไม่ใช่ผมลองดูเฮ้ยมันได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรจะยังไงเมื่อกี้หลุดไปแล้วนะไม่
มันหลุดอะไรมันข้อกำหนดมันหลุด1 นาทีไม่ถึงนาทีเลย
ก็หายแล้วอ่ะก็ปิดหวอแล้ว
หายอะไรก็กูเจอแล้วปิดไม่เคยปิดกูเปิดตลอด
ไม่ใช่ก็หลุดไปแล้วเนี่ย
อะไร หลุดที่ไหนกูบอกไม่หลุด
ไม่เห็นตำรวจไล่เลยตอนแรกอ่ะ
ไม่เห็นอะไรก็กูมาแล้วกูลุล่วงมาข้างล่างไม่เห็นเลย
คือไม่ขี่เห็นขี่ไปสองเอ้าเฮ้ยคุณตำรวจอย่ามาตาย
ขี่ไปไหนขี่ไปไหนขี่ไปไหน
อะไร
มึงจะขี่ไปไหน
ก็หนีไงนี่ไงเดี๋ยวหนีตำรวจเนี่ยเดี๋ยวหนีโอเคเอ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยจับเฮ้ย
เหลี่ยมไงเวน
ใครเหลี่ยมเนี่ยจับผมทำไมเนี่ย
อยู่เฉยๆมั่งคุยกันหน่อยดิ
ได้
นี่เป็นความคิดอ้าวเฮ้ย กูทุ่มเทมากไอ้สัตว์
อะไรไม่ได้ไปไหนเฮ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ยรวย
อุ้ยมือเก่งอุ้ยมือเก่ง
คุณทำเกินกว่าเหตุนะเนี่ย
ไปดี ไปดีเถอะถือว่าหายกันรอบนี้บ๊ายบายเพื่อน
เฮ้ยเอา
จะเกิดใหม่เป็นคนดีๆนะมึงอะ
1 hour later.
เหี้ยผมว่าเมื่อกี้มันทำเกินกว่าเหตุผมเกินเว้ยมันใช้ปืนทุบผมเลยเว้ยทุกคนคิดว่าไงอะเหตุการณ์เนี่ยมันต้องได้ล้างแค้นต้องเอาคืนเชี่ยผมว่าผมอะจะโทรเรียกสมุนมือระดับพระการอะหนึ่งคนมาช่วยผมเว้ยงานเนี่ยผมต้องได้แก้แค้นเว้ยผมโทรก่อนฮัลโหล
ฮัลโหล
อยู่ไหนอะ
นั่งสมาธิอยู่อะดิ
โอ้โห
จำศีลอยู่ช่วงเนี้ย
มีเรื่องว่ะเจอตำรวจแม่งทำเกินกว่าเหตุช่วยหน่อยเด้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเราต้องถึงมือเลยเหรอ
เออใช่มาด่วนๆโอเค นี่กูเรียกแล้วอ้าววางแล้วได้ยินเสียงอยู่
เอา
เฮ้ยนี่มันเกส sniper นี่หว่า
ไหนวะคนไหนมันทำเองวะ
เย้ตัวจริงมาครับเนี่ยเกส sniper
แน่นอน100%
แต่งตัวอะไรของมึงวะ
ไม่เอา
แต่งตัวอะไรเนี่ยถามจริงเหอะ
เขาอยู่เขาบอกเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงอบอุ่นนะช่วงนี้
แล้วมึงแต่งตัวให้เหมือนชาวบ้านไม่ได้เหรอแต่งแบบกูอะมึงดูดิเนี่ย
ชาวบ้านก็ไม่น่าแบบนี้นะจริงๆอะ
คือกูไปจกปูนทำงานดำมาเว้ยแล้วทีเนี้ยมันมีตำรวจอะแม่งเอาปืนตบกูเว้ย
เฮ้ย
ทีเนี้ยกูอยากให้มึงช่วยกูจะไปจกปูนเหมือนเดิมเลยแล้วก็มึงไปซุ่มยิงยางให้กูหน่อยได้ปะ
ได้เรื่องถนัดเลยแบบเนี้ย
โอเคเดี๋ยวกูส่งสัญญาณวู้ฮู้มึงตัดล้อมันเลย2ล้อโอเคไหม
สัญญาณอะไรนะขออีกรอบ
วู้ฮู้ทำไม
โอเคโอ้โห
วู้ฮู้ใช่
โอเค
ดิวโอเคไป
ไป
มาจกปูนเฮ้ยเข้าประจำจุดจังวะ
เรียบร้อยแล้วจำจุดเรียบร้อย
โอเค <laughs> ไหนขอดูดิ คือ ทำอะไรอ่ะ
นั่งสมาธิไง
เพื่อความแม่นใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคย้ายพลาดไว้งานเนี่ย
ใช่
เฮ้ยจบแล้วจบแล้วนะจบแล้วนะจบแล้วนะเฮ้ยได้ยินเสียงรถอยู่หน้าสนนะเดินมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันไม่รู้จุดนี้มันอยู่ข้างล่าง <laughs> ตำรวจไม่รู้จุดวะไอ้มันหาทางขึ้นเจอไหมน่ะไอ้เหี้ยมันหาทางขึ้นไม่เจอเว้ย
ไม่เอา ต่อ
<laughs> สวัสดีครับคุณตำรวจทำ
มึงอีกแล้วเหรอ
เอ้า เอามันจะเป็นอะไรต้องยิงอ่ะ
ไอ้งานสุจริตมีเป็นเฮียอะไรไม่ทำอ่ะ
เอ้าก็มันทำแล้วไม่รวยอ่ะไม่แล้วเมื่อกี้ไปทำแรงล่างอ่ะ
กูหาไม่เจอ กูเป็นตำรวจใหม่เพิ่งรับยศ
<laughs> ใช่เหรอโง่ควาย
เมื่อกี้มึงกูปล่อยให้ไปทีหนึ่งมึงเอาอีก
คือไม่มันผมว่าเมื่อกี้ผมว่าทำเกินกว่าเหตุ
ไม่เข็ด ไม่เข็ดไม่หลาบ
อะไรอ่ะก็ของมันดีของมันรวยงานอื่นมันทำไม่รวยเอ้ย
จะหนีหรือจะยอม เฮ้ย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 
เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
ดิ้นเฮียอะไรกูยิงเสา
อ๋อ
คู่
หัวไม่แล้วนี้คืออะไรจะจับอีกไม่เมื่อกี้มันทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าที่มาปืนมาตบผมอ่ะ
เกินอะไรก็มึงมันดื้อด้านนะตายไม่ล่ะก็ไม่ตายก็ยืนอยู่เนี่ย
คือ
อ่ะก็ไม่ตายทำไมอ่ะ
วู้ฮู้เดี๋ยวกูส่งสัญญาณวู้ฮู้มึงตัดล้อมันเลย2ล้อโอเคไหม
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เกดไอ้เหี้ยมึงยิงอะไรของมึงเนี่ยกูบอกให้ยิงล้อ
เฮ้ยเอาโทษทีพอดีแบบลมหายใจนิ่งเกินไปไง
ไอ้เหี้ยกลัวควายมาเป็นมือปืนปะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยเหรอวะ
คุณทำอะไรผมเนี่ย
กูทำอะไรมึง
เอ้าเมื่อกี้อะ
มึงดูเลือดกูไอ้เหี้ยตรงไหนยิงกูวะ
ไม่รู้คุณตำรวจคือคุณตำรวจต้องลอบทำร้ายผมเลยเหรอ
ใครมาใครมายิงกู กูตายไม่เห็นเนอะ
คือ ผมก็ตายไม่เห็นไง
ไอ้เหี้ยงั้นไม่ใช่แล้วว่ะมึ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมือสไนมึงเอาดีๆดิไอ้เหี้ย
งโดนใครลอบทำร้ายเนี่ยมันกูโดนลูกหลงอะเนี่ย
มือสไนมึงทำงานอย่าทำงานพลาดเลยอะไรอะผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เออโอเคโอเค
คดีเองมันไม่ถึงตายพี่ไม่เอาเรื่องเองหรอกน้องแต่ใครมันฆ่าพี่พี่อยากรู้แค่นั้นแหละ
ผมอะ มึง เล็งดีๆดิมึงเล็งล้อดีๆดิเฮ้ย
ใคร
ผม
เห็น
มันยิงอุ้ย
ไม่เคย
อยู่เมื่อกี้
ใครอุ้ยกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ทำร้ายพี่อยู่แล้ว ฮะเห็นอะไรอะ
เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงหนี
เฮ้ยเอามันเป็นไรอ่ะ
แอบใครอะ
เสื้อแดงตรงนู้นไง
อ๋อไม่ใช่ใครอะ
โจทย์มึงว่าน่ะ ไม่ใช่โจทย์มึงก็โจทย์กูละมั้งกูเพิ่งมารับงานนี่
อ๋อโจทย์พี่เหรอ
ไอ้เหี้ยก็อยู่เฉยๆ
เหี้ย
เกะกะตายไปอีเวน
คืออะไรพี่มันทำผมมาเนี่ย เหี้ย เฮ้ย
สัตว์เพื่อนมึงอะหรือไงโจทย์มึง
ไม่ใช่เอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วเอาไงงานเนี้ย
แล้วกูจะไปรถกูอยู่นั่นอะ
เอาไงอะไอ้เหี้ยนี่กูมาฉกปูนกูต้องมา
เฮ้ยอยู่ด้วยกันดิมึงจะหนีไปไหนล่ะ
อะไร
สองคนเพื่อนตาเอ้ยมันเห็นตัวนี้มันเห็นมันเห็นมันเห็น
นี่มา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 มานี่มาไอ้เกตมึงยิงมันให้มันจบไปดิเกต
นู่นกูเห็น
ไหนมันอยู่ไหน
นี่ยิง
อืม
<laughs> เป็นยังไงล่ะ มึงทำเกินกว่าเหตุไง <laughs> เอาปืนมาตบกูชีวิตมึงก็จะจบอย่างเงี้ยเหรอวะไอ้ตำรวจตักต่อย <laughs> เอ้ยเอามันไปทิ้งดีกว่าเอารถมันนี่แหละเชียเอ้ยเอาไอ้นี่มันรอบคอบแม่งล็อกรถด้วยเฮ้ยเอามันไปทิ้งเนี่ยเอาไปทิ้งบนเขาดีกว่าเก็ตไป
อืม ไป
ทีหลังอ่ะอย่ามาซ่าเข้าใจป่ะรู้มั่งว่าอยู่กับใคร รอบหน้าหวังว่าถ้าเจอกันน่ะนายจะไม่หือเรานะเว้ย <laughs> รอบเนี้ยเราแค่สั่งสอนแค่เปล่าฮะ นี่ ขอให้นายโชคดีแล้วกันเอ้า
เฮ้ยเอา
เหี้ย ผิดพลาดไปหน่อยขอให้นายโชคดีแล้วกันนะตำรวจ <laughs> รอบหน้าอย่าให้ข้าเจออีกไปเว้ยทิ้งไว้ที่นี่แหละให้มันเป็นปุ๋ยวู้ฮู้
อืม จะให้ยิงใครอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
เด็กดีใจเอ้า
เฮ้ยเอา
โอ้ยเฮ้ยโอ้เสียหมด